สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน แพทย์หญิงนลิน โสภา มาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นในคลินิกมากว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา หลายท่านที่มาพบผม บอกว่าทานอาหารเหมือนเดิม แต่ทำไมสุขภาพถึงไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน คุณลุงคุณป้าหลายท่านสงสัยว่าทำไมมีอาการท้องเสีย ปวดท้อง หรือรู้สึกไม่สบายบ่อยๆ คำตอบมันอาจจะอยู่ในตู้เย็นของเราก็ได้นะคะ จริงๆ แล้วมีอาหารบางอย่างที่เราคิดว่าควรเก็บในตู้เย็น แต่จริงๆ มันกลับทำลายคุณค่าทางโภชนาการ หรือแย่กว่านั้นคือ สร้างสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเท่าตอนหนุ่มสาวแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าถึง เก้า อย่างที่ไม่ควรเก็บในตู้เย็นเด็ดขาด พร้อมบอกวิธีเก็บที่ถูกต้อง เพื่อครอบครัวของเราจะได้สุขภาพดี ไม่ต้องเสียเงินซื้อของเสียๆอีกต่อไป ก่อนเริ่มเนื้อหา ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ลองคิดดูนะคะว่า ตู้เย็นบ้านเรามีอาหารพวกนี้อยู่ไหม ถ้ามีรีบไปเอาออกเลยจะดีกว่านะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนที่เรารักได้รู้ด้วยนะคะ เพราะนี่คือเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพของทุกคนในครอบครัวจริงๆ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกที่ผมจะพูดถึงคือ มันฝรั่งค่ะ พี่น้องหลายท่านคงซื้อมาเป็นกิโลเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นเลย คิดว่าจะทำให้เก็บได้นาน แต่รู้ไหมคะว่าเวลาเราเอามันฝรั่งเข้าตู้เย็น อุณหภูมิเย็นจะทำให้แป้งในมันฝรั่งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล กระบวนการนี้เรียกว่า การเปลี่ยนแป้งเย็นตัว ฟังดูไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันอันตรายมากเลยนะ เพราะว่าพอเรานำมันฝรั่งที่เก็บในตู้เย็นไปทอด ไปปิ้ง หรือปรุงในอุณหภูมิสูงๆ น้ำตาลที่เกิดขึ้นจะรวมตัวกับกรดอะมิโน สร้างสารที่ชื่อว่าอะคริลาไมด์ สารนี้องค์การอนามัยโลกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่มีความเสี่ยงสูง จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยไอดาโฮในอเมริกาพบว่า มันฝรั่งที่เก็บในตู้เย็น เพียง สอง สัปดาห์ ปริมาณน้ำตาลจะเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว หมายความว่าเรากำลังสร้างสารพิษให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ แล้วเราควรเก็บมันฝรั่งยังไงดีล่ะคะ ให้เก็บในที่เย็น สนิท มืด อุณหภูมิประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียส ถ้าบ้านไหนมีห้องเก็บของใต้บันได หรือมุมบ้านที่มืดๆเย็นๆก็เหมาะมาก ใช้กล่องกระดาษใส่ หรือตะกร้าที่มีรูระบายอากาศก็ดี ห้ามใช้ถุงพลาสติกปิดสนิทเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้ความชื้นเกิดขึ้น แล้วมันฝรั่งจะเน่าเร็ว อีกเรื่องที่คนไทยเรามักไม่รู้กันคือ อย่าเก็บมันฝรั่งใกล้กับหอมหัวใหญ่เด็ดขาด เพราะทั้งสองอย่างจะปล่อยก๊าซทำให้อีกฝ่ายเน่าเสียเร็วขึ้น แยกเก็บห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร จะดีที่สุดค่ะ ถ้าเก็บถูกวิธี มันฝรั่งอยู่ได้ถึง สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ อันดับสองค่ะ ขนมปัง หลายครอบครัว เวลาซื้อขนมปังแผ่นมา ก็จะยัดเข้าตู้เย็นเลย เพื่อไม่ให้เสีย แต่รู้ไหมคะว่า การใส่ขนมปังในตู้เย็นจริง ๆ แล้ว มันทำให้ขนมปังแข็งเร็วกว่าปกติถึง หก เท่าเลยทีเดียว เหตุผลก็คือว่า อุณหภูมิเย็นจะทำให้โมเลกุลแป้งในขนมปัง เกิดการตกผลึก แล้วดันความชื้นออกมา กระบวนการนี้เรียกว่าการถอยหลังของแป้งทำให้ขนมปังแห้ง แข็ง และไม่อร่อยเลย แถมสารหอมๆที่ทำให้ขนมปังมีกลิ่นหอมนุ่มน่ากินนั้น มันจะสลายตัวไปด้วยในสภาพเย็น จากการวิจัยของสถาบันเทคโนโลยีอาหารพบว่า ขนมปังที่เก็บในตู้เย็นจะแข็งและเละภายใน สาม วันเท่านั้น แต่ขนมปังที่เก็บในอุณหภูมิห้อง ปกติจะนุ่มอยู่ได้ถึงสัปดาห์หนึ่งเลย ถ้าจะเก็บขนมปังให้อยู่นาน ให้ใส่ในกล่องขนมปัง หรือถุงกระดาษที่โปร่ง วางไว้ในที่ร่มๆแห้ง อย่าไปเก็บไว้ใกล้เตาแก๊ส หรือที่ร้อนๆนะคะ แต่ถ้าซื้อมาเยอะจริงๆ กินไม่หมดภายในสัปดาห์ ให้นำไปแช่แข็งเลยดีกว่า การแช่แข็งจะดีกว่าแช่เย็นมากค่ะ เพราะความเย็นจัดจะทำให้ผลึกน้ำแข็งเกิดเร็วมาก ไม่ทันทำลายเนื้อสัมผัสของขนมปัง พอจะกินก็เอาไปปิ้งเลย ไม่ต้องรอละลาย จะได้ขนมปังที่เกือบจะเหมือนสดๆเลย อันดับสามค่ะ น้ำผึ้ง นี่เป็นอีกหนึ่งความเชื่อผิดๆ ที่หลายคนทำกันค่ะ น้ำผึ้งเป็นอาหารที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้เก็บได้นานมากๆเลย นักโบราณคดีเคยพบน้ำผึ้งอายุ สาม ศูนย์ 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 ปีในพีระมิดอียิปต์แล้วมันยังกินได้อยู่เลยนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ตู้เย็น กลับจะทำให้น้ำผึ้งเกิดผลึกเร็ว เป็นเม็ดเม็ดแข็งเหมือนน้ำตาลทลาย ตักยาก ใช้งานลำบาก แต่ที่อันตรายกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่เราเปิดขวดน้ำผึ้งเย็นๆนั้นออกมา ไอน้ำในอากาศจะควบแน่นเกาะขวด แล้วหยดลงไปในน้ำผึ้ง ความชื้นนี่แหละค่ะ ที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของน้ำผึ้ง เพราะจะทำให้น้ำผึ้งเจือจาง แล้วเกิดการหมักได้ง่าย การศึกษาของสภาน้ำผึ้งแห่งชาติพบว่า น้ำผึ้งที่เก็บในอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส จะสูญเสียสารต้านจุลชีพไปถึง สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคธรรมชาติของน้ำผึ้งหายไปเยอะมาก น้ำผึ้งมีสารมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิดที่ทำงานร่วมกันสร้างรสชาติและคุณประโยชน์ แต่ความเย็นจะทำลายสมดุลนี้ไป วิธีเก็บน้ำผึ้งที่ถูกต้องคือ เก็บในขวดแก้วปิดสนิท วางในตู้ครัวห้องเย็น ห่างจากแสงแดดตรงและความร้อน อุณหภูมิห้องปกติ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเหมาะที่สุดค่ะ ถ้าน้ำผึ้งเกิดผลึกขึ้นเอง ไม่ต้องกังวลนะคะ แค่เอาขวดไปแช่น้ำอุ่นๆ สักพักก็จะกลับมาเป็นของเหลวใสอีกครั้ง อย่าเอาไปต้มหรือใช้ไมโครเวฟเด็ดขาด เพราะจะทำลายเอนไซม์ดีๆ ในน้ำผึ้งหมดค่ะ อันดับ สี่ ค่ะ เมล็ดกาแฟหรือผงกาแฟ คนที่ชอบกินกาแฟ หลายท่านอาจจะเก็บกาแฟในตู้เย็นเพื่อรักษากลิ่นหอม แต่จริงๆ แล้วมันผลตรงกันข้ามเลยค่ะ น้ำมันหอมระเหยในเมล็ดกาแฟ ที่ทำให้กาแฟหอมอร่อยนั้น จะแข็งตัวและสูญเสียไปในอุณหภูมิเย็น กาแฟเป็นเหมือนฟองน้ำ มันดูดกลิ่นและความชื้นได้ง่ายมาก ถ้าเก็บในตู้เย็น กาแฟจะดูดกลิ่นของอาหารอื่นๆ ในตู้เย็นเข้าไป เวลาชงดื่มก็จะได้กลิ่นแปลกๆ บางคนอาจจะชงและได้กลิ่นหอมหัวใหญ่ หรือกลิ่นปลาก็มี ไม่อร่อยแน่นอนค่ะ การวิจัยพบว่าเมล็ดกาแฟที่เก็บในตู้เย็น หนึ่ง สัปดาห์ จะสูญเสียรสชาติและกลิ่นหอมไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ยิ่งถ้าบดเป็นผงแล้วยิ่งเสียเร็ว เพราะพื้นที่ผิวสัมผัสกับอากาศมากขึ้น วิธีเก็บกาแฟที่ดีที่สุดคือ ใส่ในภาชนะสุญญากาศ หรือกระป๋องที่ปิดสนิทได้ แล้วเก็บในที่มืดและเย็นสนิท แต่ไม่เย็นเกินไปนะคะ อุณหภูมิห้องปกติก็พอ หลีกเลี่ยงแสงแดด ความร้อน และความชื้น ซื้อในปริมาณที่กินหมดภายใน สอง สัปดาห์จะดีที่สุด ถ้าเป็นเมล็ด ให้บดเวลาจะชงเท่านั้น อย่าบดทิ้งไว้นะคะ อันดับ ห้า ค่ะ กระเทียม พี่น้องชาวไทยเราใช้กระเทียมกันทุกวันใช่ไหมคะ บางบ้านซื้อเป็นกิโลแล้วเก็บในตู้เย็น คิดว่าจะได้ใช้นานๆ แต่จริงๆ แล้วตู้เย็นทำลายกระเทียมมากกว่า จะช่วยรักษานะคะ เมื่อเก็บกระเทียมในตู้เย็น มันจะเริ่มงอก เปลือกจะอ่อนเละ แล้วที่สำคัญคือ สารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ทำให้กระเทียมมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ และช่วยลดคอเลสเตอรอล สารนี้จะลดลงไปมากในสภาพเย็น จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เดวิสพบว่ากระเทียมที่เก็บในตู้เย็น สิบ วัน จะสูญเสียอะลิซินไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าคุณประโยชน์ที่เราคาดหวังจากกระเทียมลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากนี้ความชื้นในตู้เย็นจะทำให้กระเทียมเกิดเชื้อราได้ง่าย โดยเฉพาะเชื้อราที่สร้างอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งตับ นี่เป็นอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ให้เก็บกระเทียมในตะกร้าหวายหรือถุงตาข่าย แขวนไว้ในที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก แห้ง และมืดพอสมควร ครัวไทยเราส่วนใหญ่จะมีตะกร้าแขวนผัก นั่นแหละที่เหมาะที่สุดค่ะ อย่าเก็บในถุงพลาสติกปิดสนิท อย่าล้างกระเทียมก่อนเก็บ และอย่าแกะเปลือกออกจนกว่าจะใช้ ถ้าเก็บแบบนี้กระเทียมอยู่ได้ สามถึงสี่ เดือนเลย อันดับ หก ค่ะ กล้วย ผลไม้ที่คนไทยกินกันทุกบ้าน หลายครอบครัวซื้อมาทีหนึ่งแล้วเก็บเข้าตู้เย็นเลยเพื่อไม่ให้สุกเร็ว แต่จริงๆ แล้วการเก็บกล้วยในตู้เย็น โดยเฉพาะกล้วยที่ยังไม่สุก จะทำให้เปลือกดำเร็ว เนื้อในแข็งกระด้าง และที่สำคัญคือ กล้วยจะไม่สุกต่อเลย อุณหภูมิต่ำจะหยุดการทำงานของเอนไซม์ที่ทำให้กล้วยสุก แปลว่าแป้งในกล้วยไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาล กล้วยก็จะไม่หวานไม่อร่อย กินลำบาก แถมความเย็นยังทำลายเหยื่อหุ้มเซลล์ทำให้กล้วยเละเหมือนโดนช้ำ นอกจากนี้ กล้วยในตู้เย็นจะปล่อยก๊าซเอทิลีนมากขึ้น ก๊าซนี้จะทำให้ผักผลไม้อื่น ๆ ในตู้เย็นสุกเร็วและเน่าเสียเร็วตามไปด้วย วิธีเก็บกล้วยที่ถูกต้องคือ แขวนไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิห้องปกติไม่ควรวางทับกัน เพราะจะทำให้จุดที่สัมผัสกันเกิดจุดดำ ถ้าอยากให้สุกช้าลง ให้พันก้านกล้วยด้วยพลาสติกแรปหรือฟอยล์จะช่วยชะลอการปล่อยก๊าซเอทิลีน แต่ถ้าอยากให้สุกเร็ว ก็ใส่ถุงกระดาษกับแอปเปิลหรือมะม่วงสักลูก ก๊าซจากผลไม้เหล่านี้จะช่วยเร่งให้กล้วยสุกไว กล้วยสุกแล้วหากกินไม่หมด สามารถปอกเปลือกแล้วนำไปแช่แข็งได้นะคะ ใช้ทำสมูทตี้หรือขนมได้ดี แต่อย่าเอากล้วยที่ยังไม่สุกเข้าตู้เย็นเด็ดขาดค่ะ อันดับ เจ็ด ค่ะ หอมหัวใหญ่เหมือนกระเทียมเลยค่ะ หลายคนเก็บหอมหัวใหญ่ในตู้เย็นหลังจากซื้อมา แต่จริงๆ แล้วความเย็นและความชื้นในตู้เย็น จะทำให้หอมอ่อนเละ งอก เน่าเสียเร็ว แถมยังมีกลิ่นแรงแทรกไปในอาหารอื่นๆ ในตู้เย็นอีกด้วย หอมหัวใหญ่เป็นพืชหัวที่ต้องการความแห้ง และการถ่ายเทอากาศที่ดี ตู้เย็นให้ความชื้นสูงเกินไปทำให้เกิดเชื้อราและเน่าเปื่อยได้ง่าย นอกจากนี้อุณหภูมิเย็นยังทำให้เนื้อหอมเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นเละๆ ไม่กรอบอีกต่อไป วิธีเก็บหอมหัวใหญ่ที่ดีคือ เก็บในตะกร้าหวายหรือถุงตาข่าย แขวนหรือวางในที่แห้ง มีอากาศถ่ายเทดี และมืดพอสมควร ห้ามเก็บใกล้กับมันฝรั่งนะคะ เหมือนที่บอกไปแล้ว ทั้งคู่จะทำให้กันและกันเน่าเร็ว แยกเก็บห่างกัน ถ้าเก็บถูกวิธี หอมหัวใหญ่ทั้งหัวอยู่ได้ สองถึงสาม เดือน แต่ถ้าหั่นหอมไปแล้วเหลือ ให้ใส่กล่องปิดสนิท แล้วเก็บในตู้เย็นได้ แต่ใช้ให้หมดภายใน สามถึงสี่ วันนะคะ หอมที่หั่นแล้วจะเสียเร็วมาก อันดับ แปด ค่ะ มะเขือเทศ นี่เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมาก คนส่วนใหญ่จะเก็บมะเขือเทศในตู้เย็นทั้งๆที่ยังไม่สุก คิดว่าจะช่วยให้สดนานขึ้น แต่จริงๆ แล้วอุณหภูมิต่ำกว่า สิบสอง องศาเซลเซียส จะทำลายเนื้อเยื่อของมะเขือเทศ ทำให้สูญเสียกลิ่นหอม รสชาติ และเนื้อสัมผัส มะเขือเทศมีสารระเหยมากกว่า สี่ร้อย ชนิดที่ทำให้มีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย แต่ความเย็นจะทำลายสารเหล่านี้ไปเกือบทั้งหมด จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฟลอริดา พบว่ามะเขือเทศที่เก็บในตู้เย็น เจ็ด วัน จะสูญเสียรสชาติไปมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลิ่นหอมหายไป และเนื้อเป็นแป้งๆไม่กรอบฉ่ำอีกต่อไป ที่สำคัญคือ ไลโคปีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้มะเขือเทศเป็นสีแดง สารนี้มีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งและโรคหัวใจ แต่การเก็บในตู้เย็นจะทำให้สูญเสียไลโคปีนไปมาก มะเขือเทศควรเก็บในที่ร่ม อุณหภูมิห้องปกติ ไม่โดนแดด วางก้นลงหรือด้านก้านขึ้น จะช่วยให้สุกสม่ำเสมอและไม่ช้ำ ถ้ามะเขือเทศยังไม่สุก วางไว้บนโต๊ะครัว ปกติก็สุกเอง ถ้าอยากให้สุกเร็ว ใส่ถุงกระดาษกับกล้วย หรือแอปเปิล ถ้ามะเขือเทศสุกจริงๆ แล้วกินไม่ทันจะเน่าถึงจะเอาเข้าตู้เย็นได้ แต่ก็เก็บได้แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น แล้วต้องเอาออกมาให้อุ่นถึงอุณหภูมิห้องก่อนกิน จะได้รสชาติกลับมาบ้าง อันดับ เก้า ค่ะ อันสุดท้ายคืออะโวคาโด ผลไม้ที่กำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทยช่วงนี้ หลายคนซื้อมาแล้วเก็บเข้าตู้เย็นเลย แต่นี่เป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงเลยนะคะอะโวคาโดที่ยังไม่สุก ถ้าเอาเข้าตู้เย็นจะไม่สุกเลย เพราะอุณหภูมิเย็นจะหยุดกระบวนการสุกทั้งหมด แต่ที่อันตรายกว่านั้นคือ ความเย็นจะทำให้ไขมันดีๆ ในอะโวคาโดเกิดออกซิเดชันเหมือนน้ำมันหืนนั่นแหละค่ะ สร้างอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย การศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าอะโวคาโดที่เก็บในตู้เย็นเพียง สี่ วัน จะสูญเสียสารต้านอนุมูลอิสระไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายถึง วิตามิน อี วิตามิน ซี และสารอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อดวงตา ต่อการลดการอักเสบ และช่วยดูดซึมสารอาหารอื่น ๆ หายไปเกือบหมด ความเย็นยังกระตุ้นเอนไซม์ชื่อว่า พลีฟีนอลออกซิเดส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำให้อะโวคาโดเปลี่ยนสีเป็นน้ำตาล แต่ในสภาพเย็น เอนไซม์นี้จะทำงานหนักขึ้น ทำลายผนังเซลล์ และเปลี่ยนสารประโยชน์ให้กลายเป็นสารขม อะโวคาโดจะเปลี่ยนเนื้อสัมผัส จากหนุ่มครีมเป็นเหนียวเหนียวๆเป็นเส้นใย มีน้ำมันแยกออกมา ทำกัวคาโมลีไม่ได้เลย วิธีเก็บอะโวคาโดที่ยังไม่สุก ให้วางไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก องศา วางในชามบนโต๊ะครัว ไม่ควรใส่ในถุงปิดสนิท ต้องให้มีอากาศถ่ายเท ถ้าอยากให้สุกเร็ว ใส่ถุงกระดาษกับกล้วยสักลูก ก๊าซเอทิลีนจากกล้วยจะช่วยให้อะโวคาโดสุกเร็วขึ้นเป็น สอง เท่า พอสุกแล้ว ถ้าจำเป็นจริงๆ ค่อยเอาเข้าตู้เย็นได้ แต่เก็บได้แค่ สอง ถึง สาม วันเท่านั้น และคุณภาพจะลดลงไปเยอะ ดีที่สุดคือ ซื้ออะโวคาโดที่สุกไม่พร้อมกัน บางลูกยังแข็ง บางลูกกำลังสุก บางลูกสุกแล้วจะได้มีอะโวคาโดสุกดีพร้อมกินตลอด ถ้าหั่นอะโวคาโดแล้วกินไม่หมด ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ให้เก็บเมล็ดไว้ในครึ่งที่ไม่ได้กิน แล้วบีบน้ำมะนาว ราดลงไปทั่วเนื้อที่โผล่ แล้วเอาไปใส่กล่องปิดสนิท พร้อมกับหอมหัวใหญ่หั่นครึ่งสักชิ้น สารกำมะถันจากหอมจะช่วยป้องกันไม่ให้อะโวคาโดเปลี่ยนสีดำ แต่ไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนแปลง วิธีนี้ทำให้อะโวคาโดที่หั่นแล้วเก็บได้ถึง สอง วันในตู้เย็นโดยยังสดอยู่ เอาล่ะค่ะพี่น้องทุกท่าน นี่คือ เก้า อย่างที่ไม่ควรเก็บในตู้เย็นเด็ดขาด ผมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและการใช้ชีวิตประจำวัน เก็บอาหารถูกวิธีนะคะ จะได้รักษาคุณค่าทางโภชนาการเต็มที่ ไม่ต้องเสียเงินซื้อของใหม่บ่อยๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัวของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมแนะนำให้พี่น้องลองไปเช็คตู้เย็นที่บ้านดูนะคะว่า มีอาหาร เก้า อย่างที่ผมบอกอยู่ไหม ถ้ามีรีบเอาออกมาเก็บในที่ที่เหมาะสมตามที่ผมแนะนำไป จะดีกับสุขภาพของทุกคนในครอบครัวมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องแพทย์หญิงนลิน โสภา แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ให้คนที่เรารักได้เห็นด้วย เพราะนี่คือความรู้ที่ทุกครอบครัวควรมี ถ้าพี่น้องมีคำถาม หรืออยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไร ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ผมจะพยายามตอบทุกคนครับ หรือถ้ามีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการเก็บอาหาร ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆในช่องได้รู้กันด้วย สุดท้ายนี้ผมขออำลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง กินอาหารถูกต้อง เก็บอาหารถูกวิธี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ